สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaTools นะครับ วันนี้เราออกมากางเต็นท์กันอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่กลางทางแล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับคืนนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ ลานกางเต็นท์ที่บริเวณที่ทำการอุทยานกันนะครับไม่ได้ขึ้นไปกางที่เขาเทวดานะ เราออกมาจากกรุงเทพช่วงประมาณเที่ยงสิบนาทีนะฮะอีกสองชั่วโมงนะฮะเราจะถึงจุดกางเต็นท์กัน เส้นทางที่เรามานี่เป็นเส้นทางเดียวกับที่มาที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์เมื่อเมื่อเดือนครึ่งที่แล้วนะฮะ แปลกใจเหมือนกันมาโซนเดียวกันเส้นทางเดียวกันเลยโอ้ลุงนี้จัดแผนมาสองคืนแล้วมานอนใกล้ๆกันเปลี่ยนที่นี่น่าจะเหมาะสมนะฮะตอนที่เรามาเมื่อตอนเดือนกุมภานี่กลางคืนอากาศดีมาก กลางวันก็อาจจะร้อนหน่อยนะฮะช่วงเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นช่วงปลายหนาวนะครับแต่ตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับอุณหภูมิข้างนอกตอนนี้สี่สิบองศาเลยนะครับ โหร้อนมากไม่รู้คืนนี้จะเอาอยู่ไหมหวังว่าเราเข้าป่าแล้วในกลางคืนนี่ อากาศน่าจะมีความเย็นสบายอยู่บ้างไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่บ้านบ่นแน่นอนเลย อุทยานแห่งชาติพุเตยยี่สิบสี่กิโลเมตร อ่าเดี๋ยวเลี้ยวขวาแล้ว ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่าตรงที่มีรถออกมา เดี๋ยวเราน่าจะไปถึงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับวันนี้ออกมาช้าหน่อยก็ ก็กำลังดีนะครับไปถึงที่อุทยานประมาณสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นนะฮะ ไม่ต้อง เจอแดดเยอะ จะได้หาที่กางเต็นท์แล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็นอนกันคืนนี้เลย ตอนนี้อีกหนึ่งนาทีนะฮะเดี๋ยวจะถึงที่ทำการอุทยานแล้วเดี๋ยวต้องเลี้ยวขวาข้างหน้า นี่ อุทยานแห่งชาติพุเตย อ่าเลี้ยวเข้าไปในนี้เลย ตรงนั้นน่าจะเป็น ด่านเก็บค่าบริการนะฮะ น่าจะยังไม่ปิดนะตอนนี้ เพิ่งสี่โมงสิบสี่นาทีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมากางเต็นท์นะครับ
อ่ามากางเต็นท์
ครับผม
เต็นท์ใช่
ใช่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 
เดี๋ยวเข้าไปติดต่อที่สำนักงานได้เลยครับ
ครับผม
ครับฮะ
วันนี้มีคนมายังครับ
อ่ายังไม่มีครับส่วนใหญ่เขาจะไปยอดเขาเทวดาครับไปนอน
มันขึ้นลำบากใช่ไหมรถอันนี้ขึ้นได้ไหม
ใช่อันนี้ขึ้นไม่ได้ครับ
โอเค
ใช่
<laughs> คิดถูกแล้วที่อยู่นี่เลยครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับแล้วกลางคืนอากาศเป็นไงครับพอรู้
อากาศก็เย็นค่อนข้างก็เย็นน้อยๆครับไม่ได้เย็นมากขนาดนั้น
โอเคแต่ไม่ถึงกับร้อนนะ
ใช่แต่ตอนเช้าก็ บางวันก็มีหมอกบางวันก็ไม่มีครับ
โอเคได้ขอบคุณมากนะครับ ตรงไป ลานกลางเต็นท์เขาสน ติดต่อด้านในนะ นี่ลานกลางเต็นท์นะ โอเค มาถึงแล้วนะฮะอุทยานแห่งชาติพุเตยตอนแรกจะมาติดต่อจ่ายเงินที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะไม่มีคน เดี๋ยวต้องไป นู่น ตรงที่ทำการแทน วันนี้เรามากันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมนะฮะ มาวันศุกร์คนก็ ยังไม่มีคนกลางนะครับส่วนใหญ่น่าจะไปกางที่เขาเทวดาวันนี้อาจจะได้เหมาลานนะ อ่าแต่ไม่รู้อากาศจะเป็นยังไงเนี่ยลุ้นมากเลย เดี๋ยวไปจ่ายเงินค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่ากางเต็นท์แล้วเดี๋ยว เดินดูที่กางเต็นท์กันดีกว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติพุเตย
ติดต่อกางเต็นท์ค่ะ
กางที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
สองคนนะคะ
ใช่ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
มีเหรียญ
เรามีเหรียญ โอเค
แล้วหนูก็บอกว่าอุ๊ยทำไมคุณหมอไม่มาดิ
ขอบคุณครับ อ่าสแตมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติพุเตยวันนี้ยี่สิบแปดมีนานะ แม่มีลายเซ็นเป็นเอกลักษณ์รูปกบด้วย เดี๋ยวไปเดินดู จุดกางเต็นท์กันดีกว่านะ ตรงนี้เป็นอ่างล้างจานนะ ตรงนี้น่าจะสุดขอบของบริเวณที่กางเต็นท์ละ มุมนู้นมีจุด ชมวิวนะ จะมีวิวให้ดูไหมอ่ะ อ่าก็เป็นเหมือนเป็นแคร่ออกไปให้ชมวิวตรงนี้ก็เป็นศาลา ไม่แน่ใจเช้าๆจะ ร่มรื่นสวยงามหรือเปล่าเพราะข้างหน้านี้ก็เป็นแบบเหมือนภูเขาเตี้ยๆนะ อืม อ่ะโอเค มองจากมุมนี้ตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ทั้งหมดนะ ถ้าเกิดกางด้านในนี้นี่ก็จะขนไกลหน่อยนะครับ ส่วนบริเวณแถวๆหน้าที่ทำการก็ อาจจะร่มๆหน่อยแต่ไม่รู้เดี๋ยวตอนเช้าจะมี เสียงรบกวนแต่เช้าเปล่า
อาจจะ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะกางใกล้ๆรถก็เดี๋ยวจอดรถริมถนนตรงนั้นแล้วก็สามารถกางได้เลย แต่เช้าๆมาก็มีรถวิ่งผ่านอยู่ดีนั่นแหละ
เอาตรงนั้นแหละ
เอาตรงนั้นเนาะ โอเค เจ้าหน้าที่บอกมีห้องน้ำอยู่สองจุดนะครับ จุดตรงนี้ แล้วก็บริเวณตรงนู้น ก็ถ้าเรากางบริเวณข้างๆที่จอดรถนี่ก็ ใกล้ทั้งสองจุด เลือกได้ว่าจะเข้าห้องน้ำตรงจุดไหน ฮะ เป็นนางแบบเหรอ
ใช่ไหม
อืม <laughs> เสร็จแล้ว ตรงนี้อยู่ใต้ร่มไม้ก็ร่มรื่นดีนะฮะ จุดนั่งเล่นนั่งคุย อันนี้น่าจะผิงไฟตอนหนาวๆได้นะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่หนาวนะ ตอนนี้ก็มีจุดล้างจาน แล้วก็นี่ก็ห้องน้ำ มาถึงห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ผู้ชายใช่ไหมเนี่ย โอเค อันนี้ห้องน้ำชายนะครับ อยู่ทางขวามือข้างหน้าก็เป็น อ่างล้างหน้าล้างมือนะฮะ อันนี้มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย อ่า ห้องน้ำก็มี อ่า layout นี้มีทั้งหมดหกห้อง ซ้ายมือแน่นอนเป็นห้องน้ำอาบน้ำใหญ่ นะครับ ห้องอาบน้ำใหญ่ นั่งยองหนึ่ง นั่งยองสอง อาบน้ำได้ด้วย นั่งราบหนึ่ง นั่งราบสอง แล้วก็ นั่งราบสาม ส่วนด้านหลังก็เป็นโถฉี่แบบรางนะครับ มีทั้งหมด หกสล็อต หกช่อง ห้องน้ำตรงนี้ก็ดูสะอาดดีนะฮะ ดูพื้นสะอาดมากเลย ภายในห้องน้ำก็ดูสะอาดดี ถัดจากห้องน้ำมาก็นี่มีอาคารอยู่อาคารหนึ่งเป็นที่ประกอบอาหารนะฮะ
เป็นที่ประกอบอาหารที่มีควันหรือมีกลิ่นแรงนะฮะที่อาคารนี้
โอเค ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวมาดูห้องน้ำที่อาคารด้านข้างๆศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกันอีกนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็ดู ดูไวๆก็สะอาดดีอยู่นะ ไหนดูน้ำแรงไหม อันนี้ไม่ค่อยแรงแฮะ โอ้อันนี้ก็แรงอยู่ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่า layout เหมือนเมื่อกี้เปล่า อ่าไม่เหมือน โอ้อันนี้กว้างกว่าเยอะเลย นะมีห้องอาบน้ำหนึ่งห้องอาบน้ำสอง สามและสี่ ส่วนฝั่งนี้เป็น นั่งยองหนึ่งนั่งยองสอง นั่งราบหนึ่งนั่งราบสองแล้วก็ นั่งราบสามโอ้ยฝั่งนี้ดู ปูกระเบื้องสีขาวสวยนวลเชีย ดูใหม่มากเลยนะ สงสัยต้องมาใช้ห้องน้ำฝั่งนี้แล้วแหละ ดูก๊อกน้ำสิ น้ำแรงนะน้ำแรง เดี๋ยวไปดูโถฉี่ด้านหลังกัน อ่าทำเป็นมีระแนงด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็น ช่องฉี่นะ แต่ละช่องก็โอ้มีปูนเปลือยด้วย โอ้สวยงามดีอยู่นะตรงนี้ ดูดีเลยห้องน้ำตรงนี้ครับ สรุปได้ที่กางเต็นท์แล้วนะฮะเอาตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับ นี่ กาวชีสล้างมาแล้วด้วย แต่ก็สะอาดได้ประมาณนึงนะ พื้นหน้าบ้านสกปรก วันนี้เรามาด้วย naturehike Anko สี่นะครับ อ่า เต็นท์นี้น่าจะเหมาะกับหน้าร้อน สำหรับคืนนี้เราคงไม่ได้ใช้ บริการทาร์ปนะฮะไม่ได้กางทาร์ปในคืนนี้เพราะว่ามาเย็นแล้ว แดดร่มหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ จะได้เก็บไวๆด้วย ตอนนี้จากในแอปอุณหภูมิประมาณสามสิบหกองศานะฮะแต่ว่ามันก็มีลมพัดมาเย็นๆบ้างเหมือนกันคิดว่าอุณหภูมิจริงน่าจะไม่ถึงนะ โอ้ โอ้ ดินแข็งนะดูที่นี่ นึงไปไหนครับโอเค
แมลงวันตัวเล็กหรือแมงหวี่
โอเคเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้เต็นท์เรา วันนี้ก็มีเหตุการณ์สำคัญนะฮะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ว่าเรามารู้ทีหลังนะครับคือระหว่างขับรถมาเนี่ยก็มีข่าวว่าวันนี้มีแผ่นดินไหวมีตึกถล่มมีน้ำสระว่ายน้ำกระเฉาะออกมาจากดาดฟ้าคอนโดนะ แต่เรามารู้ทีหลังนะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการขับรถมาที่กางเต็นท์ที่นี่นะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวกลับไปจากกางเต็นท์ค่อยไปดูความเสียหายที่บ้านอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง โอเคไหนๆมาแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่นี่นะครับตอนนี้ก็เงียบสงบดีนะเจ้าหน้าที่ที่ ที่ทำการอุทยานนี้ก็น่าจะกำลังกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลางคืนนี่ก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่เฝ้ายามอยู่บริเวณด้านหน้านะครับลานนี้เราก็เหมาไป นะครับ ส่วนอาหารวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนนะ มีคุณแม่บ้านเตรียมสลัดมานะครับ แล้วเราก็มีมาม่าแล้วก็มีไข่มา ถ้าสลัดไม่อิ่มเดี๋ยวก็ต้มมาม่าแล้วก็ต้มไข่กินนะครับ นี่มีมะม่วงด้วย สามโลร้อยเหรอ มะม่วงเขียวเสวยนะ แวะซื้อตรงปั๊มกลางทางตรงสุพรรณนี่เอง เดี๋ยวต้องลองชิมซะหน่อย เขียวเสวยอร่อยหรือเปล่า อ๋ออ๋อมีอันนี้ด้วย นะมีมะม่วงอีกอันหนึ่งด้วย อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้น อ่าแต่เหลืองสวยเชียวนะ มากับ นี่น้ำจิ้มกะปิ สบายแล้ว ของไม่เยอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยไป
ขนของ
ขนที่นอน มาจัดการอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นั่งเล่นนั่งชิลไปก่อน ที่ลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยตรงนี้นะฮะ True ไม่มีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวต้องลอง เอ ไอ เอส ดูซะหน่อย เอ ไอ เอส ตามป่าตามเขาเนี่ยมีอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะพลาด
แต่เน็ตแรง
เท่าไหร่
เคพัดยังไม่ได้เลย
เราจะเข้าไปทำอะไรเคพัท ตอนนี้ แมงวันเยอะมาก ไม่รู้ทำยังไง เดี๋ยวลองจุดยากันยุงนะว่าจะช่วยเปล่า แต่ว่าถึงไม่ช่วยก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกนี่ ยุงก็น่าจะเริ่มมาแล้ว จุดยากันยุงก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้ไม่ได้พาไปเดินเล่นนะครับ ไม่ได้พาไปเดินดูรอบๆ เพราะว่าที่เดินดูบริเวณลานกางเต็นท์ก็ก็มีแค่นี้นะฮะ ไม่ได้มีพื้นที่มากไปกว่านี้ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วนะ เดี๋ยวนั่งเล่นกันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยว สักพักหนึ่งค่ำๆ เดี๋ยวคุณแม่บ้านค่อยปูที่นอนนะ ตอนนี้แมลงวันค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวสักหกโมงกว่าเราก็กินข้าว เตรียมสลัดมาแล้ว เดี๋ยวกินสลัดวันนี้ โอเค นั่งเล่นรับบรรยากาศไปครับ อยู่ที่นี่ไม่ได้มีกลิ่นฝุ่นกลิ่นควันอะไรนะ อากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศให้เต็มที่ ให้เต็มปอด ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ อุณหภูมิที่นี่พอตะวันตกดินนี่เย็นสบายนะ เย็นสบายอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับ หนึ่งทุ่ม เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลดลงไปกว่านี้อีก เดาว่า เดี๋ยวสัก สามสี่ ทุ่มน่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา คืนนี้นอนหลับเย็นสบายแน่นอน ตอนนี้คุณแม่บ้านกางที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะปูที่นอนเรียบร้อย วันนี้ใช้บริการ Bestway นะฮะ เปลี่ยนบ้าง ไม่ได้ใช้ Bestway มาหลายเดือนมากเลยนะ กลัวมันจะพัง ตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้ว ปูที่นอนปลอกหมอนอะไร เรียบร้อย พร้อมนอน สวยงามมากสวยงาม วันนี้เราเหมาลานนะฮะทั้งลานมีเต็นท์เราอยู่เต็นท์เดียว อากาศดี ได้ฟังเสียงธรรมชาติ ได้นอนท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ได้เหมาลานด้วย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมสุดๆไปเลย จากที่กางเต็นท์ครั้งที่แล้วนะฮะ ก็เดือนครึ่งแล้ว ไม่น่าเชื่อ ไม่ได้มากางเต็นท์เดือนครึ่งแล้ว ช่วงนี้ยุ่งๆนะ เวลาจะมากางเต็นท์ก็ เอ๊ะ กลัวจะลืมของนู่นของนี่หรือเปล่า ยุ่งวุ่นวายเวลามาหรือเปล่า แต่ว่าพอมาแล้วก็มีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้กางเต็นท์ บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะ เราสองคนอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำที่นี่ไม่หนาวนะครับ กำลังสบายๆ ห้องน้ำสะอาดมาก ประทับใจจริงๆ ห้องน้ำเหมือนเพิ่งทาสีใหม่ แล้วก็ทำความสะอาดแบบเนียบเลย สะอาดมากจริงๆที่นี่ คุณแม่บ้าน confirm ไหม
Confirm
คุณแม่บ้าน confirm สะอาดมากจริงครับ ที่นี่มาตอนกลางวันนี่อุณหภูมิระหว่างทาง สามสิบหก สามสิบเจ็ด จนถึง สี่สิบ เลยนะฮะ แล้วก็มาถึงที่ทำการนี่ประมาณสัก สามสิบห้า องศานะครับ ตอนช่วง สี่โมงเย็น แต่ดูตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ โอ้โห คืนนี้
ประทับใจ
ประทับใจแน่นอนคุณแม่บ้าน
หนาวไหม
นอนไอทั้งคืนแน่นอนนะ หนาว เออ นอนไอทั้งคืนแน่ ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย แต่ก็ดีกว่านอนร้อนนะ พัดลมอาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ คืนนี้สุดยอดมากเลย โอเค คืนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะ ยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้านะ ตอนนี้ประมาณตีห้าห้าสิบนะฮะ จะหกโมงเช้าแล้ว ตื่นมาเข้าห้องน้ำซะหน่อย อากาศเย็นนะที่นี่ ตอนกลางคืน ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ เมื่อคืนนอนหนาวเลยฮะ ตอนก่อนนอนมันก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ นะฮะ พอกลางดึกนี่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด เลยนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมา สิบเจ็ด แล้ว น้ำค้างเยอะเลย ตรงยอดของภูเขานี่ก็มีหมอกจางๆนะฮะ ตรงนี้ ความชื้นอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงบริเวณจุดชมวิวที่เราไป ยืนดูกันเมื่อวานนี้ตอนที่จะหาที่กางเต็นท์นี่ก็ เหมือนมองเห็นหมอกจางๆนะฮะแต่ว่า ไม่ได้หนามาก ไก่ขันน่าดูเลยนะครับ โอ้ยนอนต่อดีกว่า เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับตื่นแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิก็สูงขึ้นมานิดนึงนะฮะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว มีแสงอาทิตย์มาถึงเต็นท์แล้วก็เลย เอาที่นั่งเก้าอี้โต๊ะย้ายมาไว้ตรงนี้ดีกว่าร่มๆนะฮะ อยู่ข้างๆรถเลยสบายมากตอนนี้คุณแม่บ้านก็เริ่มเก็บของในเต็นท์แล้วนะฮะกำลังพับ ที่นอนอยู่ แหม ขนมาที่รถ สบายเลยใกล้มาก เดี๋ยวคงนั่งกินโอวัลตินตอนเช้าก่อนนะครับระหว่างเก็บเต็นท์ไปด้วยกินไปด้วยวันนี้ของน้อยนะฮะมีแค่เต็นท์หลังเดียวสบายเลย เดี๋ยวเราน่าจะสัก เก้าโมงแปดโมงกว่าเก้าโมงก็น่าจะเดินทางได้แล้ววันนี้สบายๆชิวๆเลย อ่ามีไก่หลายตัวเลยนะที่นี่ กลางคืนบางทียังไม่เที่ยงคืนก็ขันนะ ตีสองตีสามก็ขันตีสี่ตีห้าก็ขันขันตลอดเลย อ่าเสียงอย่างนี้เลย สำหรับเพื่อนๆที่มากางเต็นท์ที่นี่นะฮะที่ลานกางเต็นท์เขาสนที่บริเวณที่ทำการ ก็อาจจะได้ยินเสียงไก่ขันตอนกลางคืนนะ อ่า อ่าตอนนี้เก้าโมงสี่สิบแล้วนะฮะเราเก็บของที่ลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยทั้งสองคนแล้วนะฮะ ตรงตำแหน่งที่เรากางเต็นท์ก็ตอนนี้มีแดดนะ ดีแล้วที่เราเก็บไปก่อนแล้วนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะเรามากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์เขาสนนะฮะลานกางเต็นท์ที่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติพุเตยนะฮะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ออกทางไหนล่ะ
ไปทางนู้นมันปิดเหรอ หรือยัง
ทางเดิมไปทางนี้ไหม
ได้ใช่ไหม